สวัสดีครับ พี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าจากประโคนชัยครับบ้านตะแหลงโทน มา ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านครับพี่น้องกำลังเดินทางกลับบ้าน ได้ออกมาเที่ยวนี้มาขอนแก่นเนาะมาหนองสองห้อง บ้านน้องบุญยิ่งบุราณลม แล้วก็มา เยี่ยมเยียนพี่สาวที่ประทายนะครับแล้วก็มา หาน้องพรน้องก้อง มาหา มาบ้านเสียอัตพลเสียหนู นะครับก็ได้มา ขับรถอ้อมมาหลายพื้นที่ นะครับก็เห็นพี่น้องเกษตรกรคน ภาคอีสานเราภาคอีสานตอนล่างเนาะ ทำนาเก็บเกี่ยวข้าวกันก็เป็นที่น่า ยินดีนะครับ แต่วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอกมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่อง ฟางข้าวพี่น้องครับฟางข้าว ปีนี้ ราคาฟางข้าว ผมเองไม่ทราบนะครับว่าเป็นอย่างไร คงจะ แล้วแต่พื้นที่นะครับมันก็ไม่รุนแรงเหมือนปีแล้วก่อน แต่ผม มีข้อสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งว่าปีนี้ ฟางข้าวน่าจะขาด พี่น้องครับ ฟางข้าวจะขาดเร็วเพราะอะไรทราบไหมครับจากที่ผม ขับรถ นั่งรถมากับเจ๊ปิวเนาะเจ๊ปิวเป็นคนขับผมก็ได้สังเกตเห็นว่า ส่วนใหญ่ 90% พี่น้องคนอีสานเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วครับ นะเขาเกี่ยวข้าวกันเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้ ปัญหาของมันคือ เก็บฟางไม่ได้พี่น้องครับเขาเก็บฟางกันไม่ได้ตอนนี้ปล่อยให้ฟาง คาอยู่ในนาเนื่องจากอะไรรู้ทราบไหมครับ เกี่ยวข้าวปีนี้ น้ำเยอะฝนมาตกปลายฤดูกาลนะครับฝนมาตกปลายฤดูกาลเยอะมากทำให้น้ำขังแฉะอยู่ในท้องนาฟางถ้าเกี่ยวล่วงหน้าก่อนหน้านี้ รุ่นแรกก็ฟางเก็บไม่ได้เลยฟางจมน้ำและดำเสียหมด ก็จะเป็นฟางรุ่นหลังเนี่ยครับที่เกี่ยวระยะนี้นะปัจจุบันนี้ยัง พอน่าจะ นะครับใช้คำว่าน่าจะอัดได้อยู่แต่ก็นั่นอีกแหละครับ มันก็ต้องไปลุ้นว่า ฝนอย่าตกใส่นะ ถ้าฝนตกใส่เลิกกันนะฮะแล้ว ข้าวนาปรังอีสานปีนี้คงจะทำไม่ได้เพราะน้ำไม่มี แนวโน้มน่าจะแล้งนะครับแนวโน้มน่าจะแล้งจัดเฉพาะนครนายกที่ซันดาฟาร์มวันหนึ่งน้ำยุบประมาณฝ่ามือหนึ่งพี่น้องครับน้ำยุบหายประมาณฝ่ามือปีนี้แล้งปีนี้จะแล้งมาก เลยการท่องเที่ยวเที่ยวนี้มี นำสาระมาฝากพี่น้องว่า ปีนี้ฟางขาดแน่นอนพี่น้องถ้ามีโอกาสได้กักตุนมีโอกาสได้เตรียมไว้นะมีโอกาสได้กักตุนได้เก็บไว้พี่น้องเก็บเถอะครับมันจะส่งผลให้ปลายฤดูกาล หรือ ฤดูหน้า ฝนมันจะฟางมันจะแพงมากนะฮะฟางจะแพงมากปีนี้ บอกได้เลยครับท้ายฤดูกาลฟางจะแพงมากแล้วยังไม่รู้ว่าจะทำนากันได้อีกเมื่อไหร่เพราะว่า เรื่องด้วยระบบภูมิอากาศอะไรนะครับนารินโยหรือ อะไรเนี่ยครับผม ก็พูดไม่ถูกนะแต่นั่นแหละครับจะส่งผลกระทบให้แล้งจัดปีนี้ไม่ทราบว่าจะทำนากันได้ปกติไหมถ้าพี่น้องอยู่ในเขตที่มีนาปรังก็ดีมากนะครับควรจะเก็บสะสมฟาง ปีนี้ผมเองก็คงจะต้องเก็บเข้าเต็มโกดังอีกเช่นเคย ฟางเก่าก็ยังไม่หมดนะครับแต่ก็จะเก็บช่วงเดือนกุมภานะครับเดือนกุมภา มีนานะ2 เดือนเนี้ยพี่น้องถ้ามีนาปรังถ้าพี่น้องอยู่ในเขตนาปรังเก็บฟางนาปรังได้ก็ให้เก็บนาปรังนะครับเอาไว้ใช้ปลายปลายฤดู นะฮะมันจะได้เปรียบตอนนี้ฟางผมเองก็ยังมี 2,000 ก้อนอยู่ผมก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่แต่นั่นแหละครับเนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้ผมคงจะต้องเก็บให้เต็ม 3,000 นะฮะเก็บให้เต็ม 3,000 เพื่อ 1ถ้ามีโอกาสได้ขายมีกำไรเราก็จะได้มีค่า มีส่วนต่างเอามาช่วยในการเลี้ยงวัวควายอีกนะครับถ้าเรามีโกดังใหญ่ๆเราควรจะมีโอกาสเก็บฟางได้เยอะเราก็เก็บเอาไว้นะครับพี่น้องเก็บฟางมันไม่เสียปีนี้ไม่ใช้ก็ไม่เสียปีหน้าใช้ไม่หมดก็ไม่เสียครับถ้าเรามีโกดังดีๆนะครับ ฟางโกดังกับกันนะครับฟางโกดังมันกลับทำให้ สารอะไรต่างๆที่เขาฉีดลงในแปลงข้าวอะไรเนี่ยมันก็จะเสื่อมสลายไปฟางที่เราเก็บไว้ค้างปีเนี่ยมันก็จะดีตรงนี้แหละครับ นะฝากไว้ให้พี่น้องคนเลี้ยงวัวควายได้ตื่นตัวกันก่อนนะครับประโยชน์จากการเที่ยวบ้านลูกศิษย์ทริปนี้ก็ได้เก็บมาฝากพี่น้องนะครับได้เก็บมาฝากพี่น้องก็ต้องทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ขอบใจนะลูกศิษย์ทุกท่านนะน้องบุญยิ่ง แล้วก็ต้องขอบคุณเจ๊วาสนาซึ่งผมนับถือเป็นพี่สาวเจ๊สั่งกับการต้อนรับ แล้วก็น้อง นิยมนะครับน้องนิยมก็ได้พูดคุยกันที่จะขาดไม่ได้เลยก็น้องวิไลพรน้องก้องแล้วก็น้องเมย์ กับ สามี น้องเมย์ชื่ออะไรนะ น้องพุนะขอบคุณทุกๆการต้อนรับขอบคุณทุกๆอย่างน้องเมย์ก็ เอากับข้าวกับปลามาเยอะแยะเลยทีเดียวมานั่งพูดคุยกันสนุกสนานนะครับอาจารย์ก็ขอบคุณจากใจนะ ตรงนี้ตรงนั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับฝากคลิปนี้ไว้ให้พี่น้องนะครับได้ ตื่นตัวกันก่อนนะครับสำหรับฟางข้าวนะครับสวัสดีครับ